奶奶请我们吃中国菜。奶奶请我们吃中国菜。生词，生词。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ请请菜菜唱唱杂技杂技让让洗洗袜子袜子住住快乐快乐中秋节中秋节新年新年过过送送茶叶茶叶围巾围巾。
句子，句子。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ爷爷教小华写汉字。李老师教我们唱歌。小林请小华吃水果。姑姑请我们看杂技。老师让我回答问题。妈妈让我洗袜子。祝你生日快乐！祝你中秋节快乐！祝你新年快乐！
课文，课文。
同学们跟老师读อ่านตาม老师นะคะ今天中秋节，我们和奶奶一起过。奶奶非常高兴，她请我们吃中国菜。妈妈和爸爸送给奶奶一盒茶叶。我和弟弟妹妹送给奶奶一条围巾。我们一起祝她中秋节快乐。ฮัลโหล同学们好นะคะ ภารกิจของเราในวันนี้นะคะ คือเขียนพินอินและแปลภาษาไทยด้วยตนเองนะคะ ในหนังสือภาษาจีนหน้าที่ 30 นะคะ สั้นสือเย่นั่นเองนะคะ โดยดูคำศัพท์จากหนังสือที่เคยเรียนมานะคะ แล้วก็คำศัพท์เพิ่มเติมนะคะ ด้านล่างต่อไปนี้เนาะ ก็เราซื้อตัวก่อนนะคะ อ่านตามเราซื้อก่อน 奶奶奶奶แปลว่าคุณย่านะคะ คุณย่า เหอ เหอ เหอในที่นี้นะคะ ในบทเรียนที่เราเรียนกันนะคะ เป็นลักษณะนามนะคะ แปลว่ากล่องเราซื้อช่วยให้เลย แปลว่ากล่องเลยนะคะ ต่อมาที่ซันเกอร์นะคะ ตัวที่3เถียว เถียว เถียวนะคะ ก็เป็นลักษณะนามเหมือนกันนะคะ ในที่นี้เราซื้อบอกให้เลยว่าแปลว่าผืน แต่จริงๆแล้วนะคะ เหอกับเถียวนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนามมันสามารถพูดได้หลายอย่างนะคะ แต่ว่าอันนี้เราซื้อพูดให้เลยง่ายต่อการแปลของหนู หนูจะได้ไม่ต้องคิดแบบ เอ๊ะ อันนี้แปลว่าอะไร อันนี้แปลว่าอะไร เราซื้อก็ ใช้ตัวนี้ในการแปลได้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นักเรียนก็ลองแปลด้วยตนเองก่อนนะคะ เขียนเป็นอิน และแปลด้วยตนเองก่อนนะคะ
今天中秋节。今天中秋节。我们和奶奶一起过。我们和奶奶一起过。
奶奶非常高兴。奶奶非常高兴。她请我们吃中国菜。她请我们吃中国菜。妈妈和爸爸送给奶奶一盒茶叶。妈妈和爸爸送给奶奶一盒茶叶。我和弟弟妹妹送给奶奶一条围巾。我和弟弟妹妹送给奶奶一条围巾。我们一起祝她中秋节快乐。我们一起祝她中秋节快乐。
หลังจากที่นักเรียนทุกคนนะคะ เขียนพินอินและแปลภาษาจีนด้วยตนเองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการตรวจสอบพินอินเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะมาตรวจสอบภาษาไทยนะคะ การแปลภาษาไทยของทุกคนกันนะคะ ก่อนอื่นก็เราซื้อตูก่อนเนอะอ่านตามเราซื้อก่อนนะคะ今天中秋节今天中秋节เรามาดูกันนะคะ今天今天แปลว่าอะไรคะ วันนี้อ่ะวันนี้จงชิวเจี๋ยแปลว่า วันไหว้พระจันทร์นะคะ ก็จะแปลว่าอะไรคะ今天中秋节ก็จะแปลว่า วันนี้วันไหว้พระจันทร์นะคะ วันนี้วันไหว้พระจันทร์เซียอีเกอร์นะคะคำถัดมาประโยคถัดมา ก็เราซื้อตู่ก่อนนะคะอ่านตามเราซื้อก่อนเนอะ我们和奶奶一起过我们和奶奶一起过เรามาดูกันนะคะ我们我们我แปลว่าฉันนะคะเมินแปลว่าพวก我们แปลว่าพวกฉันหรือพวกเรานะคะพวกเราเหอแปลว่าและนะคะแปลว่าและนาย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  คุณย่านะคะคุณย่าอี้ฉี่อี้ฉี่นะคะด้วยกันหรือพร้อมกันด้วยกันหรือพร้อมกันนะคะกั้วแปลว่าข้ามผ่านนะคะข้ามผ่านนะคะประโยคนี้ก็จะแปลว่า พวกเราและ คุณย่า อะไรคะ ข้ามผ่านพร้อมกันหรือข้ามผ่านไปด้วยกันนะคะถ้าเป็นภาษาไทยก็จะแปลว่าพวกเราและคุณย่านะคะอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันก็คือคำอันนี้ ก็จะแปลเรียกง่ายๆว่าอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะอยู่ด้วยกันเซียอีเกอร์นะคะ ก็เราซื้อตัวอันตามเราซื้อก่อนนะ นายนาย非常高兴奶奶非常高兴奶奶แปลว่าอะไรคะ คุณย่าเฟยฉางแปลว่ามากนะคะเกาซิ่งเย่เกาซิ่งแปลว่าอะไรคะดีใจนะคะดีใจนายนายเฟยฉางเกาซิ่งนะคะแปลว่า คุณย่าดีใจมากนะคะแปลว่าคุณย่าดีใจมาก奶奶非常高兴下一个นะคะประโยคถัดมา ก็เราซื้อตัวอ่านตามเราซื้อนะคะ他请我们吃中国菜他请我们吃中国菜เรามาดูกันนะคะถ้าในที่นี้นะคะเป็นเขาที่ว่าเป็นเขาผู้ชายหรือเขาผู้หญิง เขาผู้หญิงนะคะอันนี้หนุ่ยจื้อผางนะคะหนุ่ยจื้อผางแม่หมวดตัวหนุ่ยนะคะหนุ่ยที่แปลว่าผู้หญิงเขาในที่นี้หมายถึงผู้หญิงนะคะผู้หญิงคนนั้นคือใคร คุณย่านั่นเองนะคะพูดถึงคุณย่าเขาคนนั้นก็คือเขาคุณย่านะคะ เป็นคุณย่านะคะชิงแปลว่าอะไรคะชิงแปลว่าเชิญเชิญหัวเมิน หัวเมิน พวกเรานะคะชื่อ ชื่อแปลว่าอะไรคะ กิน กิน 中国中国ประเทศจีนนะคะ ประเทศจีนหรือจีน ใช่ แปลว่าผักหรืออาหารนะคะ แปลว่าผักหรืออาหาร แต่ในที่นี้จะต้องแปลว่าอาหาร เพราะอะไร ข้างหน้ามันมีประเทศอยู่นะคะ ข้างหน้ามันมีประเทศก็จะแปลว่าอาหารของประเทศนั้นๆ ก็คืออาหารจีน อาหารจีนนะคะ ดังนั้นรวมกันจะแปลว่า เขาในที่นี้หมายถึงคุณย่านะคะ คุณย่าเชิญพวกเราทานอาหารจีนนะคะ คุณย่าเขาคนนั้นนะคะ ก็คือหมายถึงคุณย่าเชิญพวกเราทานอาหารจีนนะคะ他请我们吃中国菜。下一个นะคะ ประโยคถัดมาก็เราชื่อตูอ่านตามเราชื่อนะคะ妈妈和爸爸送给奶奶一盒茶叶。妈妈和爸爸送给奶奶一盒茶叶เรามาดูกันนะคะมาม่ามาม่าคือคุณแม่เหอแปลว่าอะไรคะเหอแปลว่าและนะคะเมื่อกี้เราก็เจอแล้วนะคะเหอแปลว่าและป้าป่ะป้าป่ะคุณพ่อส่งส่งแปลว่าอะไรคะมอบมอบใช่ไหมมอบนะคะเก๋แปลว่าให้จากบทแล้วที่แล้วนะคะ จากบทที่แล้วเก๋ที่แปลว่าให้ให้สิ่งของอะไรสักอย่างนึงนะคะ奶奶奶奶คุณย่านะคะอี้เหออีแปลว่าหนึ่งนะคะเหอแปลว่ากล่องนะคะ ดังนั้นจะแปลว่าอะไรคะอี้เหอแปลว่าหนึ่งกล่องชาเย่ชาเย่คืออะไรคำศัพท์ในบทเรียนนี้ ใบชานะคะ ใบชาชาเย่แปลว่าใบชานะคะ ถ้าสมมุติว่าเรารวมประโยคเราจะได้ประโยคภาษาไทยที่ถูกต้อง ว่าคุณแม่และคุณพ่อมอบใบชาหนึ่งกล่องให้คุณย่านะคะ คุณแม่และคุณพ่อมอบใบชาหนึ่งกล่องให้คุณย่านะคะ妈妈和爸爸送给奶奶一盒茶叶。
下一句นะคะประโยคถัดมาก็เราซื้อตัวอ่านตามเราซื้อก่อนนะคะ我和弟弟妹妹送给奶奶一条围巾。我和弟弟妹妹送给奶奶一条围巾เรามาดูนะคะวัวแปลว่าอะไรคะวัวแปลว่าฉันเหอปกี้ก็มีนะคะเหอแปลว่าและตี้ตีตี้ตีคือน้องชาย妹妹妹妹คืออะไรคะน้องสาวนะคะ妹妹นะคะน้องสาวอันนี้ตี้ตีน้องชาย妹妹น้องสาวนะคะดูได้ไงนี่ไงคะหนุ่ยจื้อผางอีกแล้วแม่หมวดตัวหนุ่ยอีกแล้วนะคะแม่หมวดตัวหนุ่ยถ้ามีแม่หมวดตัวนี้อยู่แสดงว่าเป็นผู้หญิงแน่นอนนะคะคนนี้ไม่เหมยเป็นบุคคลที่เป็นผู้หญิงแน่นอนนะคะส่งส่งแปลว่าอะไรคะมอบนะคะส่งหรือมอบนะคะเก๋แปลว่าให้สิ่งของอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไหนนายไหนนายคืออะไรคะคุณย่านะคะอี้เถียวอี้เถียวอีแปลว่าหนึ่งเถียวแปลว่าอะไรคะผืนผืนนะคะผืนเหวยจินเหวยจินแปลว่าผ้าพันคอนะคะผ้าพันคอนะก็จะเป็นประโยคภาษาไทยที่ว่าฉันและน้องชายน้องสาวนะคะมอบผ้าพันคอหนึ่งผืนให้คุณย่าเสี่ยอีจี้นะคะประโยคถัดมานะคะก็เราซื้อตัวอ่านตามเราซื้อก่อนนะคะ我们一起祝他中秋节快乐。我们一起祝他中秋节快乐เรามาดูกันนะคะว่าจะแปลว่าอะไร我们我แปลว่าอะไรฉันเมินแปลว่าพวก我们แปลว่าพวกเรานะคะพวกเราอี้ฉีแปลว่าด้วยกันหรือพร้อมกันนะคะด้วยกันหรือพร้อมกันจู้นะคะแปลว่าอะไรคะจู้คำศัพท์บทนี้จู้แปลว่าขอให้นะคะขอให้ถ้า เขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชายอันนี้คะ เขาผู้หญิงหรือเขาผู้ชายเขาผู้หญิงเพราะอะไรนี่ไงห女字旁นะคะคืออะไรแม่หมวดตัวนี้นะคะแม่หมวดตัวนี้นะคะเกี่ยวกับผู้หญิง แม่หมวดตัวนี้นะคะ จะเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะเขาในที่นี้หมายถึงเขาคนไหน คุณย่านะคะยังอยู่ที่คุณย่าเหมือนเดิมเขาในที่นี้หมายถึงคุณย่านะคะคุณย่าที่เป็นผู้หญิง จงชิวเจี๋ย วันอะไรคะ วันไหว้พระจันทร์ควายเลอควายเลอ มีความสุขใช่ไหมคะควายเลอมีความสุขดังนั้น我们一起祝他中秋节快乐จะแปลว่า พวกเราขอให้เขาเขาในที่นี้หมายถึงคุณย่านะคะพวกเราขอให้เขานะคะมีความสุขในวันไหว้พระจันทร์พร้อมกันนะคะ พวกเรานะคะขอให้เขาเขาในที่นี้หมายถึงคุณย่านะคะคุณย่า มีความสุขในวันไหว้พระจันทร์พร้อมกันนะคะทุกๆคนนะคะมาอวยพรให้คุณย่าเลยว่าขอให้มีความสุขในวันไหว้พระจันทร์นะคะคุณย่านะคะเป็นแบบนี้นะ我们一起祝他中秋节快乐。